มาจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดไม้ตะเกะกันจ้า เก็บเลยจ้ะ ถุงมือ มันไม่ใส่ละ เก็บเลยจ้ะ ออกแล้วจ้า ออกแล้วจ้า อุ้ย เก็บแล้ว เก็บแล้ว มาจ้ะ รากไม้เยอะมาก จงภูมิใจ จงภูมิใจ ตัดขาก่อน จ้ะ แล้วก็เหง้าหนึ่ง จ้ะ เหง้านี่ เหง้านี่ เหง้านั่น อ่อนบ่ ออนซอนบ่ ได้หม้อแกงหนึ่งพอดีจ้ะ ได้หนึ่งหม้อแกง ได้หนึ่งหม้อแกง แกงเลยจ้า นะ ไปแกงหนึ่งพอดีจ้ะ โอเคจ้า ไปแกงกันเลยจ้ะ เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดไม้ตะเกะนี่นะ นี่ กอใหญ่เด้เนี่ยจ้า เบิ่งเลยจ้า เบิ่ง เบิ่ง อื้อหือ เห็นบ่จ้ะ มาเก็บกันเลยจ้า เก็บเลยจ้ะ อย่าช้าเสียเวลาเนาะ เก็บจ้ะ เก็บเลยจ้ะ สิพี่น้อง พามาเก็บเห็ดไม้ตะเกะ เหมือนกับเพิ่นมาเก็บวางไว้เลยเนาะ หนาวแฮงเด้อจ้ะ นี่ แต่มาบ่ทันก็เน่าถิ่มหมดเลยเด้อจ้ะนี่ เพิ่นเกือบสิเน่าแล้วเด้อจ้ะนี่ เพิ่นออกแต่ยามใดบุ นี่จ้ะ นี่เน่า เพิ่นเน่า เห็นบ่ นี่ก็เพิ่นเน่าคือกัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นออกแต่ยามใด นี่จำไว้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะ เน่า เกือบสิบ่ได้กินแล้วนี่นะ เกือบแล้ว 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 เกือบไปทางเพิ่นแล้วเด้นี่นะ อุ้ย ตากิ่งลงเขาซ้ำ ไปจ้อย <laughs> กิ่งลงเขา ต้นนี้ก็สิตามไป เก็บใส่ถุงจ้ะ ว้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ นี่จ้ะ ดอกงามๆ เลยเด้อ นี่เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดไม้ตะเกะนี่นะ นี่ กอใหญ่เด้เนี่ยจ้า เบิ่งเลยจ้า เบิ่ง เบิ่ง อื้อหือ เห็นบ่จ้า มาเก็บกันเลยจ้า เก็บเลยจ้า อย่าช้าเสียเวลาเนาะ